ธรรมลำภูไทยกับนางเอกในตำนานนี่คือบุญเลิศฟ้าสะอื้น
สวัสดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง ตอนนี้ทิพย์ก็น้องบัวคำแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มาที่งานบุญวัดพี่น้องใกล้ๆบ้านนี่แหละ คุณแม่คุณพ่ออยู่ข้างในเนาะแต่ว่าเฮาน่ะออกมาข้างนอกเดี๋ยวจะไปพาพี่น้องไปเบิ่งงานข้างนอก เมื่อกี้เฮาก็ได้เข้าไปเบิ่งแล้วเนาะตอนที่เพิ่นเริ่มการแสดงนะพี่น้อง
ในค่ำคืนนี้พวกเราพร้อมที่จะมอบความสุข ความสนุกสนานให้กับพี่น้องแฟนเพลงได้ณโอกาสบัดนี้ เชิญครับ
ต้านเล่า บันเทิงศิลป์
ปีที่สาม
จากอดีตถึงปัจจุบัน เฮาสู้ฝ่าฟันทุกปัญหาและอุปสรรค
เวทีเพิ่นน่ะอลังการงานสีเสียงขนาดว่าบ่บ่คำ
แม่น
เคยเห็นแล้วบ่เคยมานั่งเบิ่งแนวนี้บ่
บ่ บ่เคย เคยเห็นแต่เวลาเราไปงาน งานหยังที่พระประแดงงานอาเขตหั้น แต่บ่เคยเข้า
เห็นบ่
เราต้องได้เสียค่าเข้าเดะ
โอ้เมื่อคืนนี้เราบ่ได้เสียเด้เนาะ
เพราะเขาจ้างมาเดะ
เออแม่นเนาะเพิ่นจ้างมางานวัด ที่เรามาเบิ่งนี่แม่นบ่ได้เสียเดะนี่พี่น้อง ตำอิดก็คิดว่าน่าจะได้เสียบ่คือว่าเห็นเป็นอันกั้งไว้เนาะที่จริงอะเพิ่นกั้งไว้ซื่อๆแต่ว่ามีทางเข้าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิอยู่ประตูรักษาความปลอดภัยเวลาคนเข้าไปเพิ่นก็สิกวดก่อนหั้นเดะอ่ะมักแรงพี่น้องเวทีเพิ่นยิ่งใหญ่อลังการขนาดเลย
ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้รำเนาะเพิ่นกำลังแบบร้องเพลงอยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นรำแล้วจั่งสิเข้าไปทางในเขินๆเนาะ <laughs> บ่เคยมาเล่นงานวัดภาคไทยเลย รู้สึกว่าเป็นเขินๆอายๆเนาะ <laughs> มาหล บุญทางเมืองไทยสิคล้ายๆคือบุญบ้านเฮาบ่เนาะบ่เคยมาเล่นบุญวัดจักเทื่อฝั่งไทยแม่นบ่ฮะเฮาเคยมาบ่ฮะขอโทษค่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดหยัง อยู่นี่เพิ่นก็จะมีของขายแบบบ้านเฮาอยู่
ปา
ส่วนหลายเป็นอาหารทะเล โอ้มีซี้นแห้งก็มีได้บ่คำ
ถ้าสิพันละนาเรื่อง
ก๋วยเตี๋ยวนี่เด้เฮาสิเห็นคนนั้นก๋วยเตี๋ยว
ปางก่อนพระชาดกยกเอาตอนสำคัญ
โอ้หอมแท้
สิบสามกัน
ป๊อปคอร์นนี่เด้เฮาสิไปกินตอนเข้าเบิ่งเนาะ
พระเวทเจ้า
โอ้ตำได้อะ
ผู้เป็นเฮาหุ่มโพธิสัตว์ใหญ่
ตะกี้เฮาย่างไปทางพู้นล่ะพี่น้องทางพี่
มหาธรรมศาสตร์ใด
แต่ว่าทางนั้นจะเป็นบ่อนจอดรถเนาะ
บำเพ็ญสร้างศาสนา
อืม
องค์พระเวสนันนามาสีกูเคียงกาย
ย่างย่างเบิ่งร้านขายของแต่ว่าฟังหมอลำไปพร้อม
พร้อมกันหา
<laughs>
ชาลีลูกเฮียงทั้งสองเจ้า
เดี๋ยวย่างรอเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเพิ่นมีหยังแหน่ หยังอันนี้
ก้าวถึงตอน
เออธงธง
เสด็จเข้า กลางดงทุ่งใหญ่
เห็นบ่ ลูกชิ้น
พระคาถาบอกไว้หลานสิได้
อ๋อหมดแล้วบ่ อ๋อหมดแล้วพี่น้องนี่ร้านกิฟต์ช็อป
เรา สู่ฟังนั่นละนา
โอ
สัทธาเอ้
้ เสื้อผ้า
ย
อ่าหมดแล้วเนาะ
โอ้
โอ้มีตำกล้วยทะนีพร้อมเด้มียำจีนพร้อมได้บ่คะเพิ่นสิซื้อผ้าอนามัยวะ <laughs> บ่คะสิซื้อผ้าอนามัยวะ <laughs>
แบบมันแบบหวานครับ
ครึ่งโล อ๋ออันนี้ต่างกันบ่อ๋ออันนี้
ดูก่อนได้ครับ
อันนี้ต่างกันจั่งใด
อันนี้มันจะหวานกว่าครับ
อ๋อซื้อไปนั่งเคี้ยวตอนเบิ่งหมอลำตัวนี้ของตัวนี้บ่ตัวไหน
อันนี้จะมันครับ
อืมอันนี้หวาน อืม อันนี้ออกมัน
บาดนี้ได้จากเก่านางมาทีนอนอยู่ในอาสมต่างหลังเท่านี้ฝันเห็นหาพี่สาว
อันนี้หวาน อืมเอาตัวนี้
อันนี้เครื่องโลร้อยเศร้าครับ
วิ่งไล่ นางมาที
เอาเครื่องลง
นางและนี่สุดชีวิตเห็นจังไดเท่านี้
อันนี้มันหน่อยเนาะ
สิไปลบไปล
อืมหีอดเลยนะคะ
ทางใดบ่หูบ่
หมอลำลินแล้ว
เล่นตามทางของโลกหนีสร้างห่างไกล
ตอนนี้เลาะงานเรียบร้อยแล้วพี่น้องกลับเข้าไปข้างในเพื่อไปเบิ่งหมอลำกันบ่ฮู้ว่าหมอลำสิเบิ่งหรือสิเบิ่งหมอลำก็บ่จักเด้อ
ร้องตะโกนเท่าไรก็ไร้ค่าสองกันหาชาลีสิ้นความหวัง ต้องจากจรชีวิตเด็กตาดำดำไม่เหลือคำน่าสมเพชเวทนาเสด็จพ่อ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 
ก้าวมาที่นางลากลับมาบ่เห็นลูกมาที่กูกกเอิญอยู่กลางดาวป่าไผ่เลยบ่เห็นแก่นไทยน้อยอ่อนสองสีเอิญจนสุดที่ลีที่ได้บ่เห็นจอยกันหาชาลีอยู่ใส่ลูกหลานมาที่กอยใจเอิญอยู่กลางดงหงป่าว่ามาเด้อลูกหลากันหาหน่อยคอยมาให้มากินมาไหมทั้งหมูมันแสนกันหาชาลี
กวงบ่มีไผเทียมทอแท้แล้วจังได้เกิดเป็นบุญพระเวทใหญ่คำว่าเมืองร้อยเอ็ดสืบต่อมาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องทุกคนมาร่วมกินยศแดนดินถิ่นอีสานร้อยเอ็ดเพชรงามตะการดอกตะแบกจันบานชูช่อสวัย ชุ่มฉ่ำโอ้บึงพระลานชัยองค์พระใหญ่สถิตกลางดวงใจทุ่งกุลาสดใสกว้างไกลงามตา
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกทุกหม่องทุกทุกบอลเด้อจ้าที่มาให้กำลังแรงใจลูกเต้าและหลานทีมงานสั้นเราบันเทิงศิลป์ของเฮาเนาะค่ะเนาะเอายี่เมียเข็มนางยุใสเมียนางยุใส ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเอิญลูกเต้าหมอลองหมอลำไปนอนเฮียนนอนสั้นเฮ็ดเนี่ยอยู่เนี่ยกินสู้กินขอบคุณหลายๆเด้อเมียเด้อวันนี้ฉันมาฟังล่ำกับอะไรมาผู้เดียวดอกค่ะมากับมูนัดกันไว้อยู่คนหลายปะนี่ก็เป็นหลงกันเหล่าตีฉันโทรหามันจะเข้าก่อน โทรศัพท์โทรหามูก่อน ไปใส่มันมาดูตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ตอนนี้เพิ่นลำ
ลูกหล่าเอ้ยให้เจ้ามากินข้าวเศร้ามีแห้งสากรแดดแห้งฮอนมาถอนมากินข้าว
บักทองกอ กอง บักทองค่ะแม่
นาง สมมติน้ำตามทองเรียงอีฉันละไม่ย่ามบายใหญ่ท้องมา บ้านมือนี่เช็ดสวยเพ่นง่ายเลยสิได้มาชงเข่าลูกอยู่หน้าสะกอนท้องไอ้ท้อง อันนี้ บักคานี่กูใส่มาข้างให้ไถมาจะได้เจ้ามานั่งเศร้ามีแห้งกับพวกอยู่นี่กูเสียเอามันตายมึงก็นะ แม่ ใส่รถใส่หมา กูใส่มาขาดให้ไถมาจะได้เจ้ามานั่งเศร้ามีแห้งกับพวกอยู่นี่ กูเสียเอามันตายมึงก็นะลูกนี่เรียกว่าโคตรมานี่ไหม
โอ้ย อีห่านี่แม่
ฮะ
เอามึงเป็นยัง
สวน
เอา
สวนให้ลูกให้เต้า
ศูนย์จะไหนล่ำเรื่องหยังแล้วเนี่ย ล่ำเรื่องหยัง
ป้องขอหน่อยค่ะแม่
มึงไปฆ่าลูกเฮ็ดหยังบัดนี้มันก็เป็นก้องเขาน้อยฆ่าลูกตัว ออกมานี่มึงต้องตายได้ดิมึงต้องตายมึงสิไปฆ่าลูกได้จังไหน
ต้องตาย ขอที่ตาย
แม่ มึงสิตายจะเป็นก้องเขาน้อยฆ่าแม่
ตายก็ตายก็ก็ ตามเลี้ยงตามเล่า
ตายเมื่อยาย
ยา ยทองมา เราถึงเก็บเราถึง
แต่ว่าเจ็บจะว่าหายหยังบาดนี่มึงเป็นหยัง
เอาโศก
โศกจังไหนลูกว่าท่านได้หายอยู่แม่ ให้ลูกให้ลูกปีสักวันจังโศก
นี่
เอ้า
อีข่อยบ้านเลยนะ
หนุ่มหมอลำคนนี้ มีแต่คว มหวังดีบ่หวังร้ายเป็นผู้เทือละบ่เคยเปิดเคยเบื่อบักเป็นเป็นอังลอมคุณโดมยกใส่หัว
เพิ่มอีก
โอ้มาอย่างแต่พี่น้องอุดรธานีบ่แม่นเบียร์เฮาบ่แห้งหรอบ่หัวหน้า
อันเบียร์บ่เป็นไดเด้อันผู้ลังคนจำก่อนล่ำได้เบิดแล้วโอ้มาย่ำใดกะหนาแน่นย่ำนั่นนะครับด้วยความมักความแพงพี่น้องครับพี่น้องชาวอุดรธานีไว้วางใจลูกหลานหมอลำสั้นเราประทันศิลป์เมื่อนี้ฉลองงานใหญ่บุญพระเวทบุญจับประจำปีของพี่น้องบ้านม่วง
จ้า จ้า
นะครับเมื่อนี้คือเก่าคือเดิมล่ำเลืองต่อก่อนตำนองขอนแก่นฟังล่ำสอดแจงคือเก่า
เออเอามือนี่ลำเลียงไหนสู่พี่น้องฟัง
เอาปกตินี่ล่ำสองเรื่อง
เรื่องไหนแน่หัวหน้า
ลูกทรพีกับพระเวสสันดร
จ้า
คันมักเตยนี่สิล่ำพระเวสสันดร
เออ
พี่น้องมักเตยคือมักฟังล่ำพี่น้องอุดรอยู่มื้อนี้มักเตยตี
เอ้ยเอ้ยว่า
เอาพระเวสสันดรคือเก่ามื้อนี้ฟังล่ำไปน้ำเตยไปพร้อม
จ้า จ้า
เตยสินักก็มู <laughs> เอาใจพี่น้องมักมวนโดนที่ปีเทียเดี๋ยวมาหาพี่น้องนะครับขอบพระคุณทางคณะกรรมการพระเดชพระคุณตเจ้าอาวาสเด้อนะครับพี่น้องชาวบ้านม่วงทุกกรรมทุกฝ่ายพี่น้องที่ซื้อบัตรเข้ามาเป็นกำลังแรงใจในค่ำคืนนี้ขอเสียงคนมักผัวเขาเนี่ยบ่ท่านได้แห้งปานใดแสดงว่าบ่ท่านได้ได้ทีเดี๋ยวอีกจังน้อยค่อยๆเป็นค่อยไปมื้อนี้อย่าเฝ้าเกี่ยวมาล่ำนะครับอยู่น้ำกันสอดแจ้งจังหนีเมื่อนอนพี่น้องครับเอาช่วงนี้ขออนุญาตเบรกความมวลความเซินผ้าพี่น้องเฮ็ดบุญอีกสะก่อนบุญต่อแรกคือพี่น้องซื้อบัตรเข้ามานะครับเสียบัตรเข้ามานั่นคือบุญต่อแรกให้กับทางคณะกรรมการของเฮาบุญต่อที่สองลูกหลานเสียต้นกันหลอนนะครับสมทบทุนในกับทางวัดของเฮาเด้อนะครับพี่น้องหน้าหันหน้าเวทีผู้ใดมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเตรียมกำลังศรัทธาเตรียมจตุปัจจัยไว้ลูกหลานสิลงไปเพน้ำพีน้ำนองเอาพระเอกล่อๆออกมาลามาเอาศิลปินเอาลงไปหาพี่หาน้องหอดบองหอดบอนนะครับเฮ็ดบุญสะกอนเฮ็ดบุญแล้วจังสิมวนอย่างเดียวเออมามามาลามาเอาเสียงแค้นดังขึ้นนะครับไปกอดกิติชัยล่ำสู่พี่น้องฟังล่ำฟังล่ำไปน้ำเฮ็ดบุญไปพร้อมพี่น้องแต่ลางเงาไปลาไล่ลงไปหาตั้งแต่พี่น้องข้างหน้าเลย
จ้า จ้า จ้า
ลงมาแล้วขั้น
บ่ว่าไหลหายห้างมือนี่เออเห็นพี่น้องหน้าเวทีกำลังมวนนะครับเอาเฮ็ดบุญน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
ธรณีนางเอ๋ยเจ้าอย่าได้เตือนท่วงหมอลำหลวงเพียงคืนเดียวขออาศัยไพ่พิงจักสวคืนแน่เด้อเจ้า
เอาแต่ก็ออกยางแล้วแม่
ละยามิทันมีของให้แลมอนบัดลองโหบ่
ผู้บ่าวมาเลย
ถึงองค์เทโวพระอินทาธิราชไทยอยู่ทั้งฟ้าฝ่ายสวรรค์แล้วขออัญเชิญสักโกลงมาเป็นหัวกันในไพทานมันกายคนทั้งหลายมาฟังลำให้นั่งน้ำเด้อยอลายามีขัดมีของทั้งคนลำและคนเบิ่งพวกลูกหลานมาขอเพิ่งในสถานเด้อแห่งนี้อย่ามีเรื่องวุ่นวายฝ่ายเราลำน้ำก่อนบอนแล้วโหมาเข้าในนิทานในหูกอง
สบายดีตอนเที่ยงมื้อต่อมาพี่น้องมื้อคืนนี้ไปเบิ่งลำเรื่องเบิ่งไปเบิ่งมาลำเรื่องเบิ่ง
<laughs> หลับ
เอื้อยนอนเทิงบ่
ประมาณสามสิบนาทีนี่แหละ
หลับเซยเด้อพี่น้องนอนสองเทื่อนอนเทื่อที่หนึ่งค่ะบ่ค่ำปลุกขึ้นมาเฮ็ดหยังบ่
เอาโทรศัพท์ถ่ายคลิป
เออแล้วก็เทื่อที่สองพอดีมาคุณแม่เห็นอยากนอนแรงคุณแม่ก็เลยพามานอนเนาะม่วนอยู่ได้มื้อคืนนี้แสงสีเสียงแบบเครื่องนุ่งของถือของดาเต็นน่ะเนาะ
อืม
งามเด้บ่เคยมานั่งเบิ่งแบบนี้เลยเด้เคยเห็นแวบๆอยู่ขอนแก่นแต่ตอนนั้นบ่แม่นแบบนี้
แบบใด
อันนั้นเป็นหมอลำแบบลำอะนะอันนี้ลำเลืองแต่แต่ก็บ่แม่นลำเลืองเนาะลำเอ้าอิหยังอันนี้โอ้เขาเจ้าปูยากตกใจเบิดคือว่าไฟไหม้
อันนี้ บ่ บ่นะ อิหยัง อันนั้น อันนี้เห็นแดนเซอร์หลายโพดเขาว่าจะไปเฮ็ดหนังห้อง
แดนเซอร์หลายบ่
เออจะไปเฮ็ดหนังห้อง
บ่ ช่วงนะคะเป็นช่วงเต็มวงเด้
บ่
เออแล้วก็ตอนตอนนั้นฉากต่อมาก็จะมีแบบนักร้องหญิงออกไปแม่นบ่แล้วก็เหลือแต่นักร้องเอ้ยบ่แม่นดาวเต้นหญิงออกไปก็จะเหลือแต่ผู้ชายมันก็มีมีจังหวะที่ดาวเต้น
อืม คุณพ่อแหวน
ไส
เด้
แม่นบ่
เออ
เออเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ
เอาน่ะลงแป้งติ
หลังจากนั้นก็จะมีนักร้องค่ะ ยิ่งหาออกไป แล้วก็ไปเตรียมชุด แล้วก็ออกมาแล้วนักร้องชายก็ลง
บ่
เออ
เห็นเห็นเห็นตอนแดนเซอร์เขาแลนไปเปลี่ยนชุดน่ะนะป้า
ป๊าเนาะ
เป็นตาเมื่อยแท้ <laughs> อันได้เต้นอันได้ผ่อนเต้นแน่แล้วก็อันได้แลนไปใช้เปลี่ยนชุดแน่
บ่ หลังเวทีอะบ่
ป้าวุ่นขนาดหลังเวทีนี่
ถือว่าต้องเก่งแล้วก็ต้องมีความอดทนสูงเนาะจึงเฮ็ดอาชีพนี้ได้แต่แล่นลงปุ๊บเวะแล่นไปเปลี่ยนชุดทางหลัง
อืม ป้า ใส่เกิบ แม่น
ใครอยู่แต่ว่าเก็บเครื่องไว้เป็นระเบียบเนาะ
อ้าวมีคนจัด
แม่นบ่
มีคนจัดให้เขาเด้
แม่นบ่
มีคนจัดจะไปเห็นบ่ผู้หญิงคนหนึ่งอะอยู่เตรียมเครื่องให้เขา
เออ แม่นบ่
เออคันให้เขาไปเตรียมเองเขาบ่ไหวแล้วเนาะ
โอ้มีคนจัดให้
มีคนจัดให้
เมื่อคืนนี้ออกมาโหลดวิดีโอพี่น้องแต่ว่าบ่ได้มันคนหลายเนาะในหั้นมันก็เลยย้านเน็ตกันเด้ก็ถือว่าม่วนเด้อเมื่อคืนนี้หักเบิ่งบ่ได้จบ
แม่น
<laughs> มันอยากนอนเด้
กำลังกำลังสิละลำเลียงพระเวท <laughs> บ่ไหว
แม่นบ่ อ่ะก็ถือว่าได้มาทันเบิ่งหมอลำพี่น้องมื้อนี้ตื่นเช้ามาก็พอดีตั้งแฟนเพจเรียบร้อยแล้วพี่น้องเหตุผลที่มาเมืองไทยอีกก็คือมาตั้งแฟนเพจใหม่นั่นเองเพราะว่าแฟนเพจตัวเก่ามันเป็นแฟนเพจที่ตั้งอยู่ลาวแล้วมันก็เลยจำกัดการสร้างรายได้ก็เลยได้มาตั้งเพจใหม่ตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องฮู้บ่ใส่ชื่อหยัง เอฟ ซี ถ้าได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเพจใหม่ของเราก็คือสาวแก่งแห่งเมืองชนทิพย์สตอรี่เนาะตามที่ขึ้นทางหน้าจออยู่ในตอนนี้เลยค่ะส่วนกดไลค์กดแชร์ออกไปในเด้อพี่น้องเพจใหม่ตอนนี้ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ทันได้โพสต์อีหยังลงแล้วพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เราก็ออกจากหนองหานแล้วก็สิไปสวนของคุณพ่อคุณแม่เนาะอีกที่หนึ่ง
บ้านสว่าง บ้านหยังก็บ้านสว่าง
อยู่ สว่างแดนดินก็คือแถวบ้านพระอาจารย์ธนากรตอนนี้กำลังออกเดินทางเอารถไปสามคันคุณพ่อคันหนึ่งคุณแม่คันหนึ่งเมื่อคืนนี้เราบ่ได้เข้าวัดเนาะบ่เห็นวัด
บ่
เพิ่นจัดงานอยู่นอกหมดเลย
เหลียวเห็นอยู่หน่อยหนึ่ง
ซัมพ่อเอฟ ซี ว่าอยู่นี่นี่เพิ่นจะบ่ได้ให้เอาของมึนเมาอิหยังเข้าในอะนะ
อืม
จะขายอยู่นอกเบิดเลยเนาะถ้าแม่นอยู่ลาวก็แล้วแต่สถานที่บางทีมันมีบ่อนจัดจัดงานกว้างขวางเพิ่นก็ให้จัดอยู่นอกอย่างเช่นวัดโพนงามเนาะที่เราไปเนาะ
วัดเห็นบ่วัดสะพานแก้วเขาบ่ได้เอาเครื่องเข้าขายอยู่ใน
อ่าแล้วก็วัดบ้านบัวคำนี่ก็บ่ได้เอาเข้าขายอยู่ในหั้นเครื่องของจะขายอยู่นอกวงดนตอกวงดนตรีอยู่นอกหมดเนาะแต่ถ้าแบบบ่อนใดที่เขาเจ้า
พื้นที่วัดหลาย
จัดงานแล้ว อย่างเช่นเทื่อแล้วเนาะที่ว่าเขาเจ้าตั้งวงดนตรีอยู่ในหนองไทรหั้นนะ เพราะว่าเขาเจ้าจัดงานบ่ได้ใหญ่หั้นนะ
แม่นบ่แม่น
จัดแต่ในบริเวณวัด
บ่แรกๆเพิ่นว่าสิเอาหนุ่มแสงเดือนว่าสิจัดอยู่ไร่นา
อา แล้วบัดนี้วงใหญ่เขาบ่มา
อืม
วงใหญ่บ่มา คนขายของก็น้อยเดียวขายในวัด แล้วทีนี้วงดนตรีก็เลยตั้งอยู่ในวัดพี่น้อง คันว่าสิไปตั้งอยู่นอกวัดผู้เดียวก็คือสิบ่มีผู้ไป <laughs> ประมาณนั้นแหละ คือกันเนาะอยู่ลาวก็บ่บ่ถ้าบ่อีหลีก็บ่ได้จัดในวัดดอกพี่น้อง อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปฮอด ไป ตอนนี้กำลังเดินทางไปสวนคุณพ่อธนพล เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจึงไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแฟนเพจใหม่ของเราเด้อ สิเห็นทิพย์กับน้องบัวคำแล้วก็เรื่องราวอีกมากมาย แล้วก็สินำเอาเรื่องราวเก่าๆที่เคยลงใน YouTube มาให้พี่น้องได้รับชมเป็นบางคลิปบางวิดีโอเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
แม่นบ่รถคุณพ่อนี่
ก็แม่นจือ